สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยากสร้างแพทเทิร์น ตัดชุดใส่เอง ตัดเสื้อใส่เอง แต่ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ศึกษาตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ลงคลิปวิดีโอให้ดูแล้วนะคะ วิธีสร้างแพทเทิร์นชุดแสกทรงหลวมนะคะ โครงสร้างแพทเทิร์นชุดแสกตั้งแต่ต้นจนจบนะคะว่าสร้างแบบไหน โครงสร้างแม่แบบนะเป็นชุดแสกทรงหลวมนะคะ สามารถนำไปดัดแปลงเป็นเสื้อชุดแสกทรงต่างๆได้เลยนะไอ้ตรงนี้เป็นเสื้อคอแหลมนะคอแหลมคอสี่เหลี่ยมคอปาด ไปดูเทคนิคการเก็บคอนะคะ เก็บปิดแพทเทิร์นปิดยังไงไม่ให้คอเสื้อเราเหลือเราอ้านะคะ บอกละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ดูแล้วทำตามได้เลยตัดใส่ใช้ได้จริงนะคะ เข้าไปดูได้ทางช่อง Warunee สอนสร้างแพทเทิร์นนะคะ ว่างตอนไหนเข้าไปดูได้เลยค่ะ เจอกันทางช่องนะคะ